สวัสดีค่ะทุกคน ก็นี่นะ เราจะมาหาเปลือกหอยหน้าบ้านแม่เอมิ ไปดูกัน นี่เลย โอ้เจอแล้วค่ะ ใช้ของรัก เออขุดไม่ออก เออขุดออกแล้วค่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก โอ้ทุกคนอ่ะ หายไปเลยอ่ะ สวยมาก เออ เนี่ยค่ะทุกคน ก็เจอแล้ว แต่มันอยู่ในซอกจะเจ้าแบรนด์เนมออกไปก่อนได้ไหมจ๊ะแป๊บนึงนะนี่ค่ะหอยแบรนด์เนม เออต้องพลิกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันแรก ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะอยู่ตรงไหน นี่คือหอยนะคะ เอ๊ะ ลืมรีวิวอะไรไปอีก หอยอะไรอ่ะ